มันหลายๆแห้งเพราะอันอันนึงมัน
มาก
ห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยกรัม
ๆห้าร้อยกรัม
ห้าอันนี่ก็ สองโล
ลูกหนึ่งหนักครึ่งกิโลจ้ะ
สองโลกว่าน่ะนี่
ลูกหนึ่งหนักครึ่งกิโลจ้ะแม่
หมดเนี่ยห้ากล่องในสองกิโลครึ่ง
อ่า กดได้เลยกดได้เลยกดได้เลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเอาอ่ะห้ากล่องตื้อๆทานครั้งเดียวติดใจตลอดสั่งแล้วขอบคุณมากๆนะคะ นี
สนใจสน่ใจสนใจสนใจ
สนใจกดสั่งได้เลยค่ะ
ไม่ต้องพิมพ์สนใจนะกดสั่งเลย
กดสั่งได้เลยนะคะอร่อยทุกไส้การันตีอร่อยมากๆนะคะอร่อยทุกไส้อยากให้ลองวันนี้จัดหนักให้เลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินขนมเปี๊ยะไส้ขาวแม่ไม่มีใครสามารถทำได้ไส้หมูแดงอย่างเงี้ย
อืม ไส้ขาวเจ้าแรก
ไส้หมูย่างใช่เราเป็นเจ้าแรกเลยที่กล้ากล้าพูด
ใส่ใส่ข้าวเจ้าแรกพี่น้องไส้ขาวเจ้าแรกแล้วก็สูตรคนเป๊ะที่สุดแล้ว
ใช่ ใช่
สูตรเป๊ะบางคนต้องการก็แต่ก็ไม่ถึง
ใช่
ก็ไม่อร่อยขนาดนี้
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแม่กดได้เลยนะคะ
วันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะห้ากล่องนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจาก หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ่า
อื ม
เอาไปเลยห้าไส้
คนสน
เป็นไส้คาวของเรานะคะ
คนสนใจเยอะมากพี่น้อง
กดได้เลยนะคะ
โอจึงแห้งค่ะ
บ้านฟ้ากดได้เลยนะคะที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่นะกดกันได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้คุ้มมากๆถ้าลงไลฟ์แล้วราคา
อืม
พอมันถูก
ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะ
คือใครกดแล้วก็กรอกที่อยู่นะครับผมหรือมันจะมีช่องทางอื่นที่เขาเรียกว่าสี
ใช่
อ่ะ
เขียวๆเนาะกดเข้าไปได้ไปสั่งงานได้เพราะบางคน่
ใช่ใช
แม่ๆแบบผู้สูงอายุอาจจะกดไม่เป็นบางคน
ใช่ หรือว่าทักหาแอดมินได้เลยนะคะแอดมินพร้อมตอบอยู่
เยอะๆอืม
แม่หอมมากเนี่ยที่หนูอยู่เนี่ยคือหนูยังไม่ได้กินข้าวเย็นเพราะว่าหนูจะต้องกินข้าวหลังจากที่น้องบิ๊กกลับไประยองคือหิวมากแล้วก็วันนี้นะคะกดได้เลยนะคะกดได้เลยใครไม่เคยกินขนมเปี๊ยะไส้ขาววันนี้แนะนำให้กดเลยแม่ไม่ต้องพิมพ์คำว่าสนใจอย่างเดียวแม่กดที่ตะกร้าได้เลยที่ปักหมุดให้อยู่นะ
อืม
วันนี้ยังโอนไม่เป็นไรเก็บปลายทางเปิดปลายทางทุกออเดอร์
คะ ไม่ต้องโอนนะคะแม่ไม่ต้องโอน ไม่ต้องโอนนะคะกดบริการเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ
มี มีเกี่ยวกับปลายทางก็คือ
จัดให้เลยนะคะจัดหนักให้เลย
ใครไม่พร้อมโอนสามารถสั่งได้
ใช่ค่ะปักหมุดให้หน่อยนะคะปักหมุดให้หน่อยนะคะทุกช่องทางเลย
ใช่ค่ะ นะคะ
ผู้ใดบ้านปังผู้ใดบ้านโอนกับไอ้ปลายทางมีพี่น้องกดปลายทางได้แ
ได้ค่
ใช่
ต่ว่ากรอกที่อยู่ชัดเจนก่อนนะครับผม
ะ
ถูกต้องค่ะ
เซตนี้จาก หนึ่งพันห้าร้อยบาทเหลือเพียงแค่
ห้าร้อยใช่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ถึงห้ากล่องเลย
ใช
ถูกต้อง
ได้หากล่องได้หมูแดงไข่เค็มได้หมูย่างคาราเมลไก่พริกไทยดำไข่เค็มหมูโครบุตะไข่เค็มไก่อบน้ำผึ้งไข่เค็ม
่
อ่า
ใช่ห้ากล่องคุ้มมากแม่จุ๋มสั่งได้เลยนะคะแม่จุ๋มพิมพ์มาบอกว่าอันเก่ายังทานไม่หมดเลยวันนี้โดนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตกแม่กดได้เลยนะจ๊ะเพราะโปรโมชั่นวันนี้คุ้มมากๆ
อืม เห็นไหมล่ะ
ถ้าลงไลน์แล้วราคาไม่ใช่นี้นะ
ใคร อ่าลงไลน์เด็กราคาเดิมหนูไม่มีโปรนี้นะคะตะกร้าทุกตะกร้าที่โชว์ในไลฟ์วันนี้เอาออก
อืม
หายนะคะ
หมดนะคะ
อืม
แม่รีบกดกันได้เลยนะจ๊ะ
จบโปรเอ้ยจบไลฟ์นี่คือราคาเดิม่
ใช นะคะกดได้เลยอ่ะ
อืม
ใครเป็นแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านอยากให้กลับมาอีก
อ่ะ กด
กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ
กดสนับสนุน
อืม
support กันมาได้เลยนะคะ
กำลังสนสนคนพิมพ์สนใจเยอะมากพี่น้องอย่าพิมพ์สนใจเด้อพี่น้องพี่น้อง
กด
กดสั่งซื้อ
กด
สั่ง
ด้วย
เลยเพราะว่ามันไม่ใช่ระบบดูดนะครับอันนี้คือไม่ใช่ระบบดูดคือถ้าเกิดอยากได้คือจิ้มลิงก์มันต้องไปกดเลือก
เลย ใช่ใช
เลือกโป่รแต่ละโปรว่าจะเอาโปรไหนโปรเซ็ตสองห้าเก้าเลือกโปรเก้าเก้าเก้า
อ่ะ
ใช่ใช่
ได้แล้ว
แม่กดกันได้เลยนะคะแม่กดกันได้เลยนะ
ต่อไปดีกว่า
อ่ะมา
บางคนบอกว่าเฮ้ยห้ากล่องอ่ะฉันอยู่คนเดียวฉันกินไม่หมดหรอก
อืม
ใช่เอาไป
ฉันขอกล่องเดียวได้ไหมไส้คาวอ่ะ
ได้อันนี้เดี๋ยวอันนี้
อ่า
อุ้ย
โชว์ไปก่อนนี้โชว์ก่อนไม่
อ่ะโชว์
ใคร
เป็นไร
ไว้ก่อน
เนี่ยใครขอ
อ่า
ฉันขอเอง
อ๋อ
ฉันขอเอง
ฉันขอเองเพราะว่าฉันได้ราคาแซ่บมา
อ่
อ่า
เจ้านายอนุมัติมาให้ขายเฉพาะวันนี้เท่านั้นในไลฟ์วันนี้อ่ะกดเปิดมา
า เอาละ
คนเปิด
เลย กดเปิดบอกตัวเองคำสั่ง สั่งตัวเอง อันนี้ต้องเอาใจคนที่ไม่ชอบไข่เค็มโหฉันอยู่คนเดียวห้า
เออ
อ่ะ
กล่องฉันกินไม่หมด
ไข่เค็มติดคำคนไม่คนคนไม่
นู่นนี่นั่น
อืม
ชอบ วันนี้เอาใจสุด
ไม่ คือมันมันบางทีมันห้ากล่องมันก็กินไม่หมดเนาะเขาก็ต้องการกล่องเดียว
อ่ะ
กล่องเดียวอยู่คนเดียวเขาไม่มีผัวอย่างเงี้ย
อ่ะจัดเลย
ครับ
ๆใครใคร
บาง <laughs> อันนี้
ใครไม่มีเนี่ย พร้อมนะคะพร้อมนะคะ
ป้าย
โอ๊ย
โอ๊ย น่ากินมาก
เฮ้ยไข่ยังแตกไม่หมด
เอาจริง คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินขนมเปี๊ยะที่มีไข่เค็ม
ดอกจัดไป
เหมือนกันที่ไม่ชอบ
อร่อย
คือเราเป็นคนที่หยิบไข่เค็มออกตลอดแล้วลอกแป้งออกกินแต่ไส้
พอพอขายไม่มีไข่เค็มแอปบอกไม่ชอบเลยเมื่อกี้
อยู่
เออ
จ้วงจ้วงจ้วง
ชอบอยู่
ไม่ไม่ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
อยู่ อ่าส่วนตัวลึกๆ
หอมมาก
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวนิดนึง
ส่วนตัว ลึกๆ
หอมแห้งพี่น้อง
อยากให้ผู้ใหญ่บ้านเรากัดอ่ะกัดแฮมเบอร์เกอร์
กัดเลยกัดกัด
เออ
ไหม เหมือนแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นั่งรถไปเลยตลอดทางที่หมูแดงลบตลบอบอวนไปที่ระยองเล่นคอนเสิร์ต
อยากให้กัดอย่างนี้เลย
ไปเหยียบเหยียบซี่ไป
กัดเลยอ่ะอ่ะโอ้
เออ
ผู้ใหญ่กัดเบามากเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูข้างๆกัดเดี๋ยวดูข้างๆกัดแม่กัดให้หน่อยเร็ว
อุ้ยคำเล็กคำเล็กมาก คำเล็ก แม่กัดให้หน่อย
กัดไม่เป็น
กัดคำเล็กมาก
อืม
อ่ะเนี่ย
กินนะ
มันทรมาน
มันอืม
สงสาร
นี่อ่ะเป็นไงการผ่าแบบใหม่นี่เห็นไหมแม่ดูไส้หมูแดงเป็นชิ้นๆ
อืม
เดี๋ยวมิ้นจะเอาไส้ให้ดูนะคะ
สับ ทะลักทะลักเดี๋ยวบิ๊กจะควักไส้ให้ดูนะคะนี่ค่ะ
ว้า ย
ปึ๊บดูเอ
โอ้
อ่า
อเป็นไงดูนะคะ
หมูแดงไม่มีไข่เค็มนะคะคุณพี่
คือน่ากินมากน้องแบงค์เอาไปดูใกล้ๆน้องแบงค์เอาให้ลูกค้าดูใกล้ๆ หนูจับทันไหม
เสียบแห้งหลังเลย
เออให้เนดูใกล้ๆเลยเออไม่ถึงนี่กล้องนี้กล้องนี้เออ
อยากรู้ราคา
อ่า
อยากรู้ราคาแล้วรอแป๊บนึง
ได้
ให้โชว์ก่อนโชว์ก่อน
อย่างเบื้องนี่แหละอันนี้คือหมูเน้นเลยเนี่ย
หมูแดงนะคะหมูแดงของเอพิว
คือเป็นไงคือ แม่หนูจะบอกอย่างหนึ่งคือทุกไส้ของเอพีหนูทำไส้เองทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย
อืม ใช่ค่ะ
ว่า
ไม่ใช่หนูทำไส้เอง
เออ
เราโรงงาน
เออโรงงานทำ
เออโรงงานทำไส้เองทั้งหมดเนี่ยเอาให้ดูอ่ะนี่อ่ะ
เออเออ
โชว์เลย
อ่าเอาให้ให้แฟนคลับดู
ใหญ่มากพี่น้อง
นี่เป็นไง
แน่นมาก
คือคือมันแดงมากอ่ะ
หมูแดงแน่นมาก
มันแดงจนแบบ
มันแดงมาก
มันแดงจนอยากจะซื้อข้าวเปล่ามานั่งกินเลยอ่ะ
เออ
ได้นะ
ได้ได้ได้
ได้ได้
ควักไส้มาแล้วก็
ปกติไม่มีอะไรกินเขากินกับข้าวเปล่า
ถูกต้อง
จริงลอกลอกออกมากินกับข้าวเปล่านะ
จริง
เยอะเยอะเยอะ
คะ สามารถได้นี่ได้เลย
อ่ะอยากรู้ราคาหรือยังแม่
อ่ะเปิดราคาเลยค่ะ เปิดราคา
ขอราคาพิเศษพิเศษ
ปกติก้อนหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยกรัมเราขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทหมูแดงไม่มีไข่เค็ม
อ่าฮะ
ครับ
แต่วันนี้ผู้ใหญ่บ้านมาเยือนถึงเอพิวเบเกอรี่
ยังไง
ครับ
เราให้ราคาพิเศษเลยให้ผู้ใหญ่พูดเอง
อ่าผู้ใหญ่พูดเองเลยค่ะผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่คะเชิญค่ะ
กล่องนี้ปกติเท่าไหร่ครับพี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ย ปกติกล่องนี้สองร้อยห้าสิบบาท
อ่า
หมูแดงเปียหมูแดงพี่น้องปกติแล้วสองร้อยห้าสิบบาทถ้าวันนี้ กดทันเนาะ
เมื่อกี้เป็น
มันมันมาถึงนี่แล้ว
เออ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับ
กดเลยนะคะ ดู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 
ขนาดสี่ร้อยกรัมนะคะ
ใช่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับพี่น้องมา
หมูแดงล้วนไม่มีไข่เค็มค่ะ
อันนี้หมูแดงป่ะนี่
เปิดตรงนี้เลยนะ
หมูแดงหมดเลย
แม่แม่จะได้ไปกล่องใหญ่แบบนี้นะคะข้างในเปิดออกมาจะเป็นสูตรสกัดอาซีนสูตรสกัดล็อกหน้าแป้งแบบนี้ในถาดทองแบบนี้เลยลูกใหญ่มากหนักสี่ร้อยกรัมเป็นไส้ขาวที่ไม่มีไข่เค็มแม่กดได้เลยนะปกติก้อนหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้ตัดให้เลยเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทแม่กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ
หมูแดงล้วนนะคะที่คนตามหานะคะวันนี้ราคาพิเศษปกติเราขายที่สองร้อยห้าสิบบาทวันนี้เอาไปเลยค่ะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
อ่า
และที่สำคัญคุณแม่ส่งฟรีเปิดปลายทางนะคะ
ทุกออเดอร์นะคะทุกตะกร้านะคะวันนี้บริการเก็บเงินปลายทางทุกออเดอร์เลยใครใครอยากซื้อเป็นของฝากวันแม่นะคะกดได้เลยแม่
ใครที่เฝ้ารอเปียเอพิวนะคะวันนี้เติมสต็อกแล้วนะคะกดกันได้เลย
อืม
กดได้เลยนะคะกดกันได้เลยนะจ๊ะ กดกันเข้ามาได้เลยนะคะ
แล้วรสชาติอ่ะคือใครใครที่ใครที่ไม่เคยกินอ่ะลองกินดูบางคนอาจจะกวนไหม คือบางคนอาจจะกลัวแต่ว่ากินแล้วติดใจแน่นอน
อืม
อ่ะติดใจแน่นอน
เพราะปกติไม่ไม่เคยกินไม่เคยกินนะแบบนี้อืม
อืม
หอมมากเลยวันนี้
ครั้งแรกแล้วนี่
เอาไปฝากวันนี้ไปทั้งวงไหม
ไปทั้งวงครับเออ
เออไปฝากน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวมีขนมไปฝากน้องๆด้วย
เดี๋ยวเรามีขนมไปให้
อืม
นะคะ
เตรียมตัวกินเลยตัวเกียวมิวสิก
โดยเฉพาะแดนเซอร์ผู้ชายอ่ะ
เออ
นี
เออ
่